ร้อยพอดีนะ ครับรู้ร้อยแล้ว ทำไมคนสวยให้ยิ้มดู
ไม่ต้องสนใจป๊าป๊าลูกมองลูกไปมองลูก ตามองลูก เยี่ยมมากลูกจบสวยมากเลยนี่แหละแจ๋ว ชนกันอีกแล้วเหรออ่ะอีกลูกอีกลูกอีกลูก
ลอยตัวมา
เอาให้เข้าโกเลยลูกเอาให้เข้าโกเลย เท้าหลุดอีกแล้ว
ใส่
เมื่อกี้ยังสวยอยู่เลย
ตุกลูกเลยนะปะลงลอยไป ทุกไอ้ยา
เอาไปวางข้างหน้าไปเอาไปวางข้างหน้าวางแถวเมื่อกี้ วางบนหญ้าลูก
แต่ไม่นี่แหละลอย
อย่าคว้างไปข้างหน้าอย่าคว้างไปข้างหน้าคุณลุงตีอยู่ อ่าตีแถวนั้นแหละตีแถวนั้นแหละ ตีทีละลูกนะครับ เล็ง ยืนไกลไป น่าเห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วยืนไกลไปตูดโด่งเลย โอ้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 อย่าปล่อยไม้ไม่ถูกต้องเลยลูก กลับเข้ามากลับเข้ามา